สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ วันนี้อยู่กับผม QRZ KunG แล้วโอไฮโอ วันนี้มาพบกับ Talesrunner เนาะ มาวันนี้จะมาขอบคุณ คุณปีเอโร่เหมือนเดิมเนาะ นี่เขาส่งเจ้านี้มาให้ นี่น่าจะเป็นเมื่อวานมั้ง ไม่เมื่อวานก็วันนี้แหละ อู้น่าสงสารชู ฝึกฝน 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 ฝึกฝนให้แม่งตันเลย หนึ่งอัน ฝึกฝน เล่น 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 <laughs> เอาให้แม่งตันไปเลย เขาก็ได้ส่งกล่องอาร์กอนมา แล้วก็พลังงานนี่กล่องอาร์กอนผมก็ได้หน้ากาก ผ้าพันคอ แล้วก็หมวกอาร์กอนนะที่ผมได้มา นี่ ก็ยังไม่มีตังค์ผสมก็เก็บตังค์ผสมอยู่ สิ่งต่อไปที่ผมจะ ค้าง สิ่งต่อไปที่ผมจะมาผสมกล่องอาร์กอนก็คือหน้ากากเนาะ นี่หน้ากากผมยังไม่มีโหดเลยเนี่ย หน้ากากแล้วก็ ต่อมา ไอ หัวบวก โกดนี่ผมมีแล้วแต่ว่าผมก็อยากได้อาร์กอนเหมือนกัน แต่9วันผมก็น่าจะปั๊มได้มั้ง 50,000เองเนาะ วันนี้ก็จะมาขอบคุณน้องปีเอโรเอ้ยคุณปีเอโรเรียกผิดตลอดอย่างเงี้ย คุณปีเอโรมากนะบอกเลย ต้องขอบคุณจากใจอ่ะ เพราะเขานี่ถือว่าส่งมาให้เยอะมากเขาไม่ต้องการหรือเขายังไงก็ ไม่แน่ใจ เหมือนกัน แต่ถ้าผมรวยแล้วผมก็จะตอบแทนนะ คือแบบผมขึ้นม.ปุ๊บ ผมขึ้นม.ประมาณม.2 ก็อาจจะส่งกล่องส่งของมาให้เขามั่งปีเอโร่ ส่วนคุณปีเอโร่นะครับ ช่วยแอดเพื่อนผมมาด้วยนะ ถ้า ไม่เก็บล่ะ ที่วันนี้เห็นไม่มีแม่เหล็กคือแม่เหล็กหมด จะส่งเหรียญมาให้ก็ได้นะอยากได้แม่เหล็กเหมือนกัน เนาะ แต่เลือดตอนนี้144ก็เยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะ โอ้โหโคตรลัคกี้อ่ะ รู้สึกว่าผ้าพันคอนี้เนี่ย โอ้ มีระเบิดแล้วมีระเบิดแล้วเมื่อกี้ โอ้ ตรงไหนระเบิดวะ ตึ๊บเลย ขอตัดคลิปนะครับโอเคนะครับเกมก็ได้ ใกล้จบแล้วแหละ ได้ XP มา300เอง ไม่มีแม่เหล็กอ่ะ ถ้ามีแม่เหล็กนี่ง่ายกว่านี้อีก อันนะครับผมจะมาบอกเกี่ยวกับผ้าพันคอที่ผมใส่เล่นตอนพางอยู่นะครับนี่เจ้าผ้าพันคอนี้ สร้อยใน อะไรเนี่ย กิบ ลักเหรอ ช่างมันเถอะนี่นะครับสร้อยนี้นะ เฮ้ยไม่ใช่สร้อยผ้าพันคอนี้นะ มันสามารถหาได้ใน card pack เนาะ นี่เลย card pack ไม่ใช่พวกนี้นะแต่มันมาอยู่ที่ตอนนี้ นี่อนุบิดนี่ ผมก็เพิ่งเปิดไปสดๆร้อนๆก็เอามาใส่สดๆร้อนๆเลย ที่จริงผมก็มีทุก card pack จนเปิดเล่นหมดแล้วเนี่ย เหลือนี่อยู่2เหลือนี่อยู่1เหลือนี่อยู่1เนี่ยโอ้จนรู้สึกจน card pack นี่รู้สึกน้อย รู้สึกว่าน้อยดูดิ ขั้นหนึ่งก็มีแค่นี้ ขั้นสองก็มีแค่นี้ เฮ้ยขั้นสองใช้ได้อยู่ยิ่งไอเนี้ยไม่โคตรเยอะเลยเนี่ย3อัน อันนี้ก็2อันก็ใช้ได้อยู่แต่เปิดไม่ค่อยได้ของดีแต่ที่ผมเปิดได้คืออันนี้ นี่น่ากลัวน่ากลัว <laughs> น่ากลัวโอ้ แคทก็ นะ ไม่มี เสื้อ หัว ไอ้นั่นมีแล้วนี่เอาจากไหนเนี่ย หินอัปเกรดหมวกเหล็กหมวกเหล็กประกายสีทองเหลืองเหรอ โอ้อยากได้ เฮ้ยมันสานต่อไปขั้นนี้เลยนี่หว่า อันนี้ขั้นนี้ผมได้แล้วเหลือขั้นนี้ หมวกทหารเวท ผนึกอันนี้อนุบิส2อันใครมีก็ส่งมาให้นะได้นะ ผสม ไม่มีมังกรขาวอีกจะผสมเนี่ย โอ้ไม่ ทำไมมันยากเชียงนี้ เฮ้ยป้องกันเยอะจังวะ เฮ้ยแมวสฟิงค์ ทำไมแต่ละอย่างนี่ผสมอยากอย่างนี้กูมีเงิน30,000นี่สรุปคือกูทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม สมดุลเตอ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 ซ่อมแซม ไม่ได้ด้วย ซ่อมแซม อันนี้ S แล้วอ่ะมาอัปเกรดอันนี้ อ๋อใส่อยู่ เอาออก โชคเหลือแค่110ไปดิ อ่ะใส่นี่แทน <laughs> เกียน ผสมอัปเกรดใช่ ขอด้วยเถอะ SB คืออะไรวะ ขอเกรด A ก็ดีนะ SB โชค52แล้ว อ๋อใส่อยู่ อ๋อ SA แล้วโอ้โหโชค165เยี่ยมเยี่ยม ไหนอะไรบวกโชคกูจะใส่ ไม่มีอันไหนบวกโชคเลยหาแล้ว ช่างแม่งเหอะ ใส่นี้ก็165เท่าเดิม แล้วก็ อัปเกรด25,000โอ้สุดยอด 100เกรด A โก13โอเค ก็ดี โอ้ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมเนี่ย สุดยอด รู้สึกสุดยอด เอ๊ะสี่ อ๋อ เพิ่มโชคอะเนี่ยเซตนี้นี่นะ เพิ่มโชคอยู่ <laughs> เซตที่ใส่นี่เพิ่มโชคทั้งนั้นเลย หืม หืม แล้ว ไม่มีค่าไหนจะเพิ่มให้กูเลยเหรอ กูอันเนี้ยเท่สุดละ บูสเตอร์ โห อันดับ ITI QRZ KUNG ค้นหา I T I QRZ KUNG ค้นหา ทำไมมันมาอยู่นี่วะ เอ๊ะทำไมกูมาอยู่นี่วะ เฮ้ย เฮ้ย มันยังจะมียศต่อจากยศจันทราเหรอ อ๋อ ยศตะวัน โถ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะมาบอกเกี่ยวกับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียง